สวัสดีค่ะลูกหลาน วันนี้ก็ทำปลาเสร็จแล้ว แล้วสิทำอันนั่นนะคะทุกคน ดองปลาเนาะ เฮ็ดปลาแดก ปลาเป็นตอนค่ะทุกคน เอาน้ำใส่แล้ว แล้วก็เกลือใส่เลยนะคะทุกคน ทำปลาร้า ปลาร้าเป็นตอน ใส่ไปเยอะๆ เลยนะคะทุกคน สงสัยไม่พอหรอกเกลือเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห่อแล้ว ใส่ไปหกห่อ เจ็ดห่อ ใส่น้ำขันหนึ่งก่อน ทุกคน แล้วก็มาโรยเข้ากันนะคะทุกคน การเราจะดองปลา เฮ็ดอันปลาร้านะคะ ดองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเราก็มาปรุงใส่หำใส่อะไร มันละลายก่อนนะคะ FC เนี่ย ทีนี้เราก็เอาปลาลงไปนะคะ โอ้ย น่าจะน้อยเปล่า อึบ นี่แหละหลานเอ้ย นี่แล้วก็ดองทิ้มไว้นะคะทุกคน ทิ้มไว้จะคืนหนึ่ง คืนหนึ่งนี่แล้วก็ เกลือไอ้หยังมันเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปหมักในโถอีกทีหนึ่งเนาะ หมักในโถอีกทีหนึ่งนั่นแหละ แล้วเราก็เอาแกบเอาหำมาใส่นะคะทุกคน นี่ เอ้ย อันนี้ก็สิเป็นปลาอันนั้นนะคะทุกคน เนี่ย อันนี้คือปลาตากแดด เดี๋ยวมาปรุงปลาตากแดดต่อ โอ้ ใส่ไปเลยห่อหนึ่ง ปลาตากแดดเราจะใส่ผงชูรสนะคะ FC นี่ ตามด้วยซอสของเรา ลงไปเลย นี่แหละลูกหลานเอ้ย ทีนี้เราก็มาหมักค่ะ นี่ใส่เกลือใส่อะไรเรียบร้อย หมักเข้ากัน อันนี้เราจะทำไว้กิน ไว้ทอด หมักไว้ 30 นาทีลูกหลาน 30 นาทีแล้วก็ค่อยไปผึ่ง ก็กลายเป็นปลาแดดเดียวออกมากินนี่แหละ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อเด้อลูกหลาน มีแต่เมนูทำปลาว่าซั่น หมักให้น้ำซอสมันเข้ากัน กับเกลือ ผงชูรส จะกลายเป็นปลาเนื้อนุ่ม อร่อยออกมากินแล้วลูกหลาน แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง หมักไว้ 30 นาทีลูกหลาน เดี๋ยวเราค่อยไปผึ่ง จะเป็นปลาออกมา นิ่มนวล หอมอร่อย ง่ายๆ ลูก ทำง่ายๆ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ หมักไว้ดีแล้วก็ไปผึ่งไปตากค่ะ FC ส่วนนี้แล้วก็หมักไว้นี่ทุกคน หมักไว้คืนหนึ่งเนาะ เฮ็ดปลาแดกค่ะ ปลาแดกตอนนะคะทุกคน พอใส่เกลือใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็สิเอาหำใส่อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เอาหำใส่ แล้วก็กลายเป็นปลาแดกออกมากิน เหลืองอ้อยหอย ปลาแดกตัวค่ะ ส่วนปลาอันนี้เราก็สิหมักนะคะทุกคน หมักใส่เกลือเยอะๆ ให้มันเค็มๆ เดี๋ยวเราเอาไว้นึ่งนะคะทุกคน เค็มไว้ก่อนแล้วก็ไปนึ่ง ทั้งเกลือทั้งผงชูรสเข้ากันนะคะทุกคน รสดี หมักไว้ให้มันอันนั้นก่อนทุกคน นี่ทุกคน หมักเค็มๆ เกลือ ผงชูรส รสดีเข้าไปนะคะ FC เค็มๆ แล้วก็หมักไว้ประมาณ 30 นาทีเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยไปนึ่ง โห อย่าบอกใคร แซ่บนะคะ นี่แหละทุกคน ทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะทุกคน เข้าตู้เย็น อบอันนั้นไว้ก่อนสัก 30 นาที แล้วค่อยมานึ่ง จะได้ปลากรอบ หอม เนื้อนุ่ม มาได้กินนะคะ ส่วนอันนี้ก็ไส้กับขี้มันนะคะทุกคน ไส้ปลาขี้ปลามัน แล้วก็จะไปหมกเหมือนกันนะคะ หมกใส่ผักอีตู่ ผักสะแงงของเรา โอ้ย แซ่บอย่าบอกใครเสียแล้วทุกคนเอ๋ย เนี่ย กับข้าวกับน้ำของเรานะคะ FC เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ย ปลาเราก็มาผึ่งเรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคน นี่แหละใส่อันน้ำซีอิ๊ว ผงชูรส รสดี โอ้ย เบิดเท่านั้นแหละแซ่บทุกคนเลย ได้เนื้อนุ่มออกมากินแล้วนะคะทุกคน นี่เอาเป็นแดดเดียวแล้วก็ไปทอด มันก็จะเหลืองอ้อยห้อยออกมากินแล้วจ้า ตัวนี้สมัดหน่อยหนึ่งแล้วทุกคน เนี่ย ปลานะคะ ดำๆ นี่ไม่ใส่อะไรดอก ขี้มันนะคะทุกคน ขี้เขิบ ล้าง ไม่อันนั้นเท่าไหร่ แต่เราทำเองไม่ต้องเอา ถ้าเราทำขายเราก็ต้องเอาอันนี้มันออก ปกติเขาก็ทำ เขาทำแบบนี้แหละทุกคน ปลาอันนี้มันจะเป็นพื้นท้องเนาะ ข้างในมันจะเป็นดำ เนี่ย พวกอันที่เพิ่นเฮ็ดขาย ไปซื้อปลาเค็มกะแบบนี้แหละ เขาก็บ่ได้ออกเหมือนกัน เนี่ย ถ้าจะอันพวกเพิ่นนั้นเพิ่นก็จะขูดอะไรออก เราทำกินเอง มันมาหุ้งหญ้าสิตายแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ย เบิ่งสองตาย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ เจอกันใหม่ลูกหลาน FC ทุกคน ขอสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไป ลูกๆหลานๆ FC ทุกกำลังใจเด้อจ้า